สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะป้านางนะคะ วันนี้ป้านางจะมาเสนอผลิตภัณฑ์ทำจากผ้าไหมนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจ ติดต่อป้านางได้นะคะ
จากกลุ่มอะไรคะ
จากกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์บ้านดอนขวางค่ะ
แล้วกลุ่มดอกไม้นี่ดอกไม้ทำจากอะไรคะ
ทำจากผ้าไหมค่ะ
อืมเป็นผ้าไหมเป็น
ทำจากผ้าไหม ผ้าไหมปักธงชัยค่ะ
โอ้ค่ะแล้วการทำผ้าไหมทำดอกไม้จากผ้าไหมเนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณ 3-4 วันนะคะ
อืมต่อช่อนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ค่ะแล้วผ้าไหมนี่ทอจากปักธงชัยนี่คือทอมือเลยฮะ
ทอมือค่ะ ทอมือค่ะ
อืมค่ะแล้วเห็นน้องอุ้มตุ๊กตาน้อยๆอันนี้อะไรเอ่
น้องตุ๊กตาน้อยมากับน้องช้างด้วยค่ะ
ยไหนเสนอหน่อยสิ
น้องช้างจากผ้าไหมนะคะ
ค่ะ อะไรนะคะ
จากผ้าไหมนะคะ น้องช้างจากผ้าไหมนะคะ
น้องช้างจากผ้าไหม
อ่าผลิตเองค่ะ
นะคะ ขายยังไงคะนี่
ตัวนี้1,200ค่ะ
1,200เป็นผ้าไหมปักธงชัยเหมือนกันเนาะ
ค่ะ เป็นผ้าไหมปักธงชัยเหมือนกันค่ะ
อ่า ค่ะแล้วดอกไม้อะคะ
ดอกไม้
อ่า
อ๋อ โอเค
750มีโปรโมชั่นไหมคะลดราคาพิเศษ
750ค่ะ
มีไหมคะ
มีค่ะ มี
ยังไงคะ
ถ้าซื้อคู่กันไปเลยดีไหม
ต้องซื้อคู่กันไปเลยค่ะ
ลดให้เท่าไหร่คะ
ถ้า ลดให้หน่อย ลดได้ค่ะลดได้
ลดได
ติดต่อ้มาสอบถามได้นะคะ
ติดต่อหลังไมค์
ค่ะติดต่อหลังไมค์ค่ะ
โอ้ ติดต่อได้ที่ไหนคะ
บอกเบอร์หน่อย
คุณนิสาชนค่ะ
ค่ะเบอร์โทรอะไรคะ
083 ค่ะ
ค่ะ
743 ค่ะ 7608 ค่ะ
อืม อืมค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะสร้างเพจ ใช่ไหมคะมีเพจด้วย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีนึงเราสร้างเพจแล้วเราก็จะอัปเดตข้อมูลตรงนี้ลงไปก็ติดต่อกันได้เนาะ
ค่ะ
อ่านะคะอย่างนี้ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายก่อนบ๊าย
ค่ะ
สวัสดีค่
บายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายบ๊าย
ะ บ๊ายบายลูก
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว
บายเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ลูก
ไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> ดีค่ะค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ